ฮะ ทำไมมืดขนาดนี้นะ <laughs> แต่โชคดีนะครับที่ผมจบฮอกวอตส์มานะครับ <laughs> ผมมีคาถาเรียกไฟฉายนะครับ Lumos ค่อยมองเห็นหน่อยครับ ไม่ต้องห่วงครับ ในวิดีโอนี้ผมจะสอนเพื่อนๆใช้คาถานี้ครับ ดูวิดีโอนี้จบเพื่อนๆทุกคนสามารถร่ายคาถาเพื่อเปิดไฟฉายได้แน่นอนครับ อย่าลืมปิดด้วย knox 555INFINITY สวัสดีครับ ผมแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ ที่ผมต้องปิดไฟมืดอย่างนี้หน่อยครับ เพราะเดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะรู้ความลับนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้ดูเลยก็ได้นะสว่างอย่างนี้ค่อยใช้เฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โห แผลเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไงโดนฟ้าผ่าของแฮร์รี่พอตเตอร์อ่ะเป็นแผลเด็กครับเล็กๆกระจิ๊ดเดียวครับอันนั้นคือเป็นพ่อมดฝึกหัดครับของผมเป็นระดับเทพแล้วครับสายฟ้าที่ต้องใหญ่นิดนึงครับใหญ่เต็มหน้าผากเลย <laughs> ไม่รู้หรอกครับว่าจริงๆแล้วก่อนที่ผมจะเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยผมเป็นพ่อมดมาก่อนครับชื่อในวงการผมนะครับแฮร์ซี่พอตมอครับ ส่วนนี้ก็คือไม้กายสิทธิ์ที่ผมได้มาจากโรงเรียนฮอกวอตส์นะครับไม้นี้เป็นไม้สุดวิเศษครับร่ายคาถาไม่ได้แถมตีคนยังไม่ตายด้วยครับแต่มันสามารถใช้คาถา Lumos ได้คาถาเดียวครับ Lumos นี่ เป็นไง ปล่อยแสงได้ครับ knox โอ้ เฟี้ยวมา อุ้ยมันเดี๋ยวเห็น หยอกหยอกคำอันนี้ผมเอาไม้แคะหูที่มีไฟในตัวติดไว้บนหัว <laughs> ทำหลอกๆคำๆอย่างนี้ครับแต่อย่างที่ผมบอกไปครับวันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆใช้คาถานี้กับสมาร์ทโฟนของเรานั่นเองครับเรื่องของเรื่องคือผมไปเจอโพสต์นี้ของเพจเซลเฮียมาครับนี่ครับเห็นไหมครับเขาบอกว่าเราสามารถเปิดไฟฉายในมือถือได้ด้วยคำสั่งเสียง Lumos ครับ Lumos นี่ก็คือคาถาในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับถ้าใครเป็นแฟนคลับของแฮร์รี่พอตเตอร์จะรู้จักดีนะครับก็คือคาถาที่เขาจะมีไฟขึ้นมาที่ปลายไม้คาถาครับเนี่ยเป็นไฟอย่างนี้แหละประมาณอย่างนี้เลยนะ
Lumos Maxima.
เอาไว้ส่องสว่างนะครับเวลาเดินในที่ทางมืดหรือแอบอ่านหนังสือตอนต้นอะไรอย่างเงี้ย Lumos สั่งให้ไฟติดส่วน knox ทำให้ไฟดับปุ๊บนี่ เขาบอกว่าเราสามารถตั้งค่าใน smartphone ของเราเพื่อเวลาสั่ง Lumos แล้วไฟฉายจะขึ้นปั๊บเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยแล้วพอสั่ง knox ปุ๊บมันก็จะดับแบบนั้นเลยครับเฮ้ย ว้าวอันนี้ไม่จกตาแน่นอนครับผมได้ทดลองดูแล้วทำได้จริงด้วยครับถ้าเพื่อนไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับนี่ผมจับโทรศัพท์ไปเห็นงี้นะผมไม่ได้แตะต้องหน้าจอนะครับ โอเค Google เราต้องเรียกหนึ่ง Lumos ดูข้างหลังนะครับ นี่เห็นไหม ผมเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ไหมครับ <laughs> ถ้าอยากปิดนะครับก็ต้องเรียกเขาก่อนนิดหนึ่งโอเค Google knox สำเนียงไม่ชัดก็ใหม่โอเค Google knox โอ้คือนี่เป็นภาษาอังกฤษครับต้องสำเนียงเป๊ะนิดนึงครับเห็นไหมครับมันสามารถทำได้จริงๆครับเป็นไงรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพ่อมดไหมสามารถร่ายคาถาแล้วมีไฟติดขึ้นมาได้นะครับ แต่ตัวผมนะอันนี้ไม่เฟี้ยวแบบนี้เฟี้ยวกว่านี่ <laughs> สองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆทำนะครับวิธีการทำง่ายนิดเดียวครับเราแค่ต้องไปเปิดอะไรบางอย่างก่อนก็ทำได้เลยนะครับมาเดี๋ยวผมสอนทำให้ดูครับมาครับอันนี้ผมจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดการสั่งงานด้วยเสียงนะครับถ้าเกิดใครเปิดไว้อยู่แล้วครับสามารถใช้ได้เลยจริงๆครับในโทรศัพท์เหมือนเขาตั้งไว้ให้แล้วครับว่าผมก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนะครับคำสั่ง Lumos กับ knox เนี่ยเป็นคำสั่งแบบเปิดปิดไฟฉายผมเพิ่งรู้เหมือนกันมาครับเราเข้าไปหาแอป Google ก่อนครับถ้าเป็นระบบ Android นะครับก็ปัดขึ้นแล้วมันจะมีโฟลเดอร์ของ Google อย่างนี้นะครับ เราก็เลือกที่แอป Google นะครับอันแรกสุดที่เป็นตัว G นะอันนี้เลยนะอันนี้นี่อันนี้ได้ตัว G อย่างนี้นะครับต้องใช้อันนี้นะไม่ใช่ไปเข้าตรงโคมนี่นะเข้าตรงโคมอันนี้ไม่ใช่นะครับผิดนะครับตัว G Google นี่ครับเรากดเข้าไปได้เลยครับปั๊บพอเข้ามาก็จะเป็นหน้าของ Google เนี่ยแหละครับให้เรากดที่มุมขวาบนตรงนี้ครับที่รูปโปรไฟล์เรานะครับกดปุ๊บไปนี่แล้วก็เลือกการตั้งค่าครับ พอเข้ามาตรงนี้กดที่คำว่าเสียงครับที่เป็นรูปไมโครโฟนเนี่ยครับเสียงปั๊บนี่ครับแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ Hey Google กับ Voice Match ตรงนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปตรงนี้เลย Voice Match ฟ้าบนี่ครับ นี่ตอนนี้มันยังปิดอยู่เห็นไหมครับเข้าถึง Assistant ได้ทุกเมื่อโดยพูดว่า Hey Google มันใช้ได้2คำ Hey Google หรือ OK Google ก็ได้ครับแล้วแต่ครับให้เรากดเปิดได้เลยครับพอกดเปิดปุ๊บมันก็จะสอบถามมันนิดหน่อยครับแล้วก็กดถัดไปเรื่อยๆตามที่เขาบอกนะครับถึงวันนี้ครับเขาบอกให้พูดว่า OK Google ครับ OK Google พูดทั้งหมด4รอบตามหน้าจอครับ Hey Google Hey Google ตัวนี้คือโทรศัพท์ก็จะจำเสียงเราแล้วที่เมื่อกี้ผมพูดไป 3-4 รอบนั่นแหละครับเอาไว้ครั้งหน้าเวลาเราเรียกการใช้งานเขาขึ้นมาเราก็พูดตามนะครับ OK Google หรือ Hey Google ก็ได้แล้วแต่ครับแค่นี้เสร็จจบครับเปิดเสร็จแล้วเมื่อตั้งค่าเสียงไว้แล้วเรามาทดลองใช้งานกันดูครับว่าได้หรือเปล่าครับให้เรากลับมาที่หน้าหลักของเรานะครับแล้วก็เรียกครับ OK Google Hey Google เท่าที่ดูผมคิดว่าผมใช้โปรแกรมอัดหน้าจออยู่ไงตัวเนี้ยคิดว่ามันคงจะไม่ได้นะครับถ้างั้นเดี๋ยวดูที่หน้าจอจริงเลยแล้วกันนะดูผ่านหน้าจอตรงนี้มันไม่ได้นะครับนี่เพื่อนๆดูนี่นะครับ OK Google ขึ้นมาแล้วครับมันจะมีตัวนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับ แล้วเราก็พูดไปครับเมื่อกี้ผมบอก Lumos
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะอะไรแล้วก็พูดไปอ๋อมันเป็นเสียงที่ผมพูดเมื่อกี้ครับเอาใหม่เดี๋ยวพอผม OK Google แล้วผมต้องพูดคำนั้นคำเดียวเลยผมพูดคำอื่นไม่ได้นะครับเอาใหม่ OK Google Lumos
นี่คือผลการค้นหาอันดับแรก ๆ
<laughs> เจ้าฮูบออ๋อนี่เสียงผมขนาดนั้นเลยครับคือนี่โทรศัพท์แฟนผมใช้เป็นภาษาไทยอาจจะยากนิดนึงนะครับเอาใหม่ที่โอเค Google Lumos
รูปภาพเหล่านี้น่าจะตรงนะ
รูปภาพเหล่านี้ ลวดชุบ ผมว่าเราควรต้องเปลี่ยนภาษาก่อนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะเราอยู่ที่หน้าตรงนี้นะครับเรากดที่มุมขวาบนเนี่ยที่ตัวโลโก้เนี่ยครับตัวโปรไฟล์เรานะครับแล้วเลือกเปลี่ยนภาษาครับตัวเนี้ยคือภาษาที่จะพูดกับ Assistant ครับมันเลือกเป็นภาษาไทยอยู่ให้เราเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วกัน โอ้เปลี่ยนภาษาเรียบร้อยครับเอาใหม่ครับโอเค Google Lumos
Turning flashlight on.
นี่เห็นไหมครับเขาบอก turning flashlight on ครับเห็นไหม ได้เลยครับเราไม่ต้องไปเซตพูด Lumos อย่างนี้นะครับเขาแบบมันมีในโทรศัพท์มาอยู่แล้วครับแค่เราเปิดสั่งการด้วยเสียงพอจบเลยครับ ถ้าเราจะปิดครับก็เรียกเขาทีหนึ่งพูดว่าเนี่ย Google แล้วก็พูดว่า knox นะครับโอเค Google knox
Turning flashlight off.
เป็นไงแสดงว่าสำเนียงผ่าน <laughs> ต้องสำเนียงให้ดีนะครับถ้าพูดผิดมันจะไม่ได้นะครับไม่เจอเดี๋ยวทำให้ดูครับโอเค Google Lumos
According to Wikipedia, Lumor Agbenyenu, left back for Greek Super League club Aris.
เป็น นักฟุตบอลชื่อลูเมอร์อะไรไม่รู้ครับลามอนั่นแหละครับแม่ต้องสำเนียงให้ได้ครับ Lumos ไปเลยนะครับเอาใหม่โอเค Google Lumos
Turning flashlight on.
เห็นไหม ต้องปิดกันเหมือนกัน knox พยายามแบบมีให้สำเนียงมันได้ครับถ้า knock เฉยๆเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็นคำอื่นเดี๋ยวดูนะครับโอเค Google knox
Sorry, I don't understand.
เห็นไหมไม่เข้าใจเลยโอเค Google knox
Turning flashlight on.
เห็นไหมมันต้องมีเสียงนิดนึงครับ Lumos knox มันต้องมีแบบซาด้วยนะครับเขาจะจับเราตรงนี้เนี่ยแหละครับเนี่ยครับวิธีง่ายๆเห็นไหมครับทีนี้สำคัญครับถ้าเกิดเราแบบว่าตั้งค่าไว้2เครื่องพร้อมกันครับมันสั่งค่าเหมือนกันไงเราสามารถพูดได้เลยนะครับเดี๋ยวลองดูกันนะครับโอเค Google Lumos
Turning flashlight on.
เห็นไหมครับติด2ดวงเลยหัวหน้าทั้งคู่เลยไหม <laughs> โอเค Google Knox
Turning flashlight off.
นี่เห็นไหมได้หมดเลยครับอย่างเท่อะถ้าเรามีโทรศัพท์ไป40เครื่องเราวางไป Lumos บุ๊บสว่างในห้องอย่างเฟี้ยวเลยนะครับเดี๋ยวผมลองใช้ในตอนที่มืดให้ดูจะมองสถานการณ์จริงว่าเฮ้ยแล้วก็ห้องมืดมาปุ๊บแล้วสั่งคาถานี้มันจะเฟี้ยวขนาดไหนอะลองดูครับนี่ครับสมมติว่าเราเข้ามาห้องมืดฮะห้องมืดมากเลยครับเราหยิบ smartphone ขึ้นมาครับปุ๊บแล้วก็เปิดนี่ครับโอเคมองเห็นแล้วส่องได้ <laughs> ไม่ใช่อันนี้มันยังสว่างไม่พอครับเราเปิดมาที่หน้าจอหลักครับโอเค Google Lumos
Turning flashlight on.
นี่โคตรแฮร์รี่พอตเตอร์ครับโคตรแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ <laughs> สมมติว่าเราหาสวิตช์ไฟอยู่ไหนเนาะสวิตช์ไฟสวิตช์ไฟอยู่นี่ครับโอเคโอเค Google knox ทาดา
Turning flashlight off.
งออย่างเฟี้ยวอ่ะ อย่าลืมนะครับต่อไปนี้โปรดเรียกผมว่าแฮร์ซีพอตมอครับ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นแค่แบบกิมมิคเล็กๆเล่นกับสมาร์ทโฟนของเรานะครับถ้าเกิดใครที่ไม่เคยดูแฮร์รี่พอตเตอร์จะไม่เข้าใจตรงนี้หรือว่าแค่ดูผ่านๆไม่ได้แบบเป็นแฟนคลับไม่ได้อินอย่างเงี้ยก็จะเฉยๆผ่านไปครับแต่เหมือนอย่างผมเนี่ยผมเหมือนโตมาพร้อมกับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะแฮร์รี่พอตเตอร์ภาคหนึ่งเข้ายังเป็นเด็กผมก็ยังตัวเด็กเหมือนกันครับก็เหมือนกันเลยเด็กๆเหมือนกันแล้วพอภาค2ภาค3ภาค4ภาค6จะภาค7โตขึ้นมาเลยผมก็โตโตโตตามมาเหมือนเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะครับพูดง่ายๆก็เลยทำให้ผมค่อนข้างอินนิดนึงครับแล้วการที่เราได้เล่นแบบ Lumos ไฟติดเนี่ยโคตรเท่อะเขารู้สึกเหมือนเราเป็นพ่อมดอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอินกับเจ้าสิ่งนี้ครับขอบอกเลยว่าคุณไม่เด็กแล้วนะครับ <laughs> รุ่นผมไม่แหละรุ่นขึ้นเลข3แล้ว อะไรประมาณนี้นะครับเอาไปลองทำเล่นกันดูได้นะครับผมติดอยู่อย่างเดียวครับคือก่อนที่เราจะใช้อ่ะต้องมาโอเค Google อะไรอย่างเงี้ยแล้วระหว่างที่โอเค Google กว่าจะรอเด้งขึ้นกว่าจะพูดนะครับเราสามารถเปิดไฟฉายด้วยมือเราเองมันเร็วอยู่แล้วสมาร์ทโฟนปัจจุบันเนี่ยการเปิดไฟฉายมันเร็วอยู่แล้วครับเราเปิดหน้าจอปุ๊บสไลด์ปลดล็อกใช่ไหมครับเลื่อนลงมาข้างล่างปุ๊บเขามีฟังก์ชัน flashlight ให้อยู่แล้วครับเราสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยอยู่แล้วเนี่ยมันก็เร็วอยู่แล้วนะครับการที่เรามาพูดโอเค Google อย่างเงี้ยมันก็ผมว่ามันช้านะหรือว่าบางทีอาจจะมือไม่ว่างไงสมมติว่าเราเข้ามาบ้านใช่ไหมโทรศัพท์เราวางอยู่ไกลอย่างเงี้ยผมไม่เห็นมืดโอเค Google Lumos
Turning flashlight on.
นะ โอเค Google knox
Turning flashlight off.
นั่นแหละครับเห็นไหมมันก็สามารถใช้ประโยชน์ได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้ก็แล้วแต่สถานการณ์ละกันนะครับแต่ถามว่าใช้ได้จริงไหมคาถา Lumos และ knox ใช้ได้จริงๆครับไม่ต้องไปหาทำแบบผมอย่างนี้นะเอาอะไรมาติดหลอกอย่างนี้นะครับ <laughs> ตลกสิ้นดีเลยอย่างนี้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียลและผมอยากมาทดลองทำดูครับว่าทำได้จริงหรือเปล่าครับสรุปทำได้จริงๆครับเอาไปลองเล่นกันดูนะครับสาวกแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้งหลายครับแล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับเดี๋ยวผมเจออะไรที่เขาแชร์กันผมจะจับมาทดลองทำให้ดูแบบนี้ถ้ามันทำได้จริงก็จะสอนผมวิดีโอนี้เลยเป็น how to ไปด้วยในตัวนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆอยากจะพลาดวิดีโอใหม่จากผมแฮร์ซี่พอตมอนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ เสียงอะไรวะโอ้โหนาฬิกาหนังแท้ผมเตือนแล้วครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับผมขอตัวไปขึ้นรถไฟที่ชานชาลา9เศษ3ส่วน4ก่อนนะครับไปนะครับสวัสดีครับต้องวิ่งพุ่งเข้าไปมันถึงจะได้ชานชาลา9เศษ3ส่วน4